สวัสดีนักเรียนม สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการขึ้นเรื่องใหม่เป็นการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งนะครับ วันนี้มาเป็นคลิป ก็การเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ก็จะมีแบ่งออกเป็นแบบสองแบบใหญ่ๆนะครับ ที่ครูจะสอนแบบแรกนะครับ ก็คือเป็นการเคลื่อนที่จากพื้นนะครับ แล้วก็ร่วงลงสู่พื้นอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นกรณีแรก อย่างเช่นการตีกอล์ฟนะครับ ก็จากพื้นแล้วก็ลงสู่พื้น แต่ก็ไปเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นโค้งนะครับ โอเค เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามันคือการเคลื่อนที่แบบไหนยังไงบ้างนะครับ การเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งเนี่ยนะครับ เรากำลังสนใจวัตถุที่เคลื่อนที่ไปในอากาศ แล้วเส้นทางการเคลื่อนที่ของมันโค้งตกลงสู่พื้นเหมือนเดิม เนื่องจากถูกแรงดึงดูดของโลกนะครับ กระทำให้มันมีความเร่งนะครับ เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งในแนวดิ่ง เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที หรือว่าครูจะให้ใช้เป็น สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ คำนวณง่ายดี ตัวอย่างนะครับที่เกิดขึ้นก็คือการยิงปืนใหญ่นะครับ ยิงปืนใหญ่ตู้มออกมานะครับ ลูกกระสุนก็จะวิ่งออกไปในแนวเส้นโค้งนะค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งกระทบพื้นหรือว่ากระทบเป้าหมายที่เราต้องการ อะไรอีกนะครับ อย่างเช่นนะครับ รถยนต์ที่เคลื่อนที่วิ่งตกเหวนะ ก็จะมีการโค้งลักษณะเดียวกัน แต่วิ่งมาในแนวระดับแล้วก็โค้งลงนะครับ ตกลงสู่ปากเหวนะ รวมทั้ง รวมกระทั่งไปถึงเรื่องการเคลื่อนที่ของการทิ้งระเบิดนะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดเคลื่อนที่มานะครับ เพื่อที่จะทำลายเป้าหมาย จะต้องมีการหย่อนระเบิดนะครับ ก่อนเป้าหมายด้วยนะครับ เราก็ไปดูรายละเอียดกันนะครับ ทีนี้ไปดูนะครับว่าเราสนใจปริมาณอะไรยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เราชอบจะสนใจก็คือมันขึ้นไปได้สูงสุดๆเลยแค่ไหนหรือว่าไม่สูงสุดก็ได้ที่ระดับความสูงที่เราต้องการนะครับ แล้วมันไปได้ไกลแค่ไหนนะ ไกลสุดแค่ไหนแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่นานสุดก็ได้ เป็นเวลาหรือตำแหน่งที่เราสนใจนะครับ พวกนี้เราสามารถคำนวณหาได้หมดเลยนะครับ โอเค ฝั่งข้างล่างนะครับ เราก็รู้เหมือนกันว่าเหวหรือว่าตึกที่รถตกลงมานะครับ สูงเท่าไหร่แล้วรถจะตกไปไกลแค่ไหนนะครับ ความสูงของเครื่องบินที่บินมา แล้วก็ระยะที่เครื่องบินจะหย่อน เพื่อที่ทำลายเป้าหมายนะครับ เราก็สามารถรู้ได้เนาะ ทีนี้มาดูรายละเอียดนะครับ ของรถก่อนฝั่งซ้ายมือ เราก็จะสามารถเดาออกว่า งั้นถ้าเรายิ่งขับรถนะครับ ตกลงขอบตึกด้วยความเร็วที่สูงเท่าไหร่ รถก็จะร่วงลงมาไกลจากขอบตึกมากเท่านั้น นั่นหมายความว่าความเร็วต้นนะครับของรถที่หลุดออกจากขอบตึกนะ ไม่ว่ารถจะวิ่งมาด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นยังไงก็ตามนะครับ พอมันถึงตรงขอบตึกนี้หลุดออกมานะครับ มันจะมีความเร็วหลุดออกจากขอบตึก ความเร็วนั้นนะเป็นความเร็วต้น ถ้าจะให้ดีก็คือวิ่งมาด้วยความเร็วคงตัวนะครับ เราก็จะใช้ความเร็วนั้นเลย เป็นความเร็วต้นนั่นเอง ก็คือ u ในแนวแกน x เป็นความเร็วต้นนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นเครื่องบินนะครับ เครื่องบินวิ่งมาด้วย เครื่องบินไม่วิ่งสิ เครื่องบินบินมานะครับ ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ลูกระเบิดที่ตามมากับเครื่องบินมันอยู่ในตัวเครื่องบินใช่ไหมล่ะ ลูกระเบิดนะครับ มันก็จะมีความเร็วเท่ากันเลยนะครับ ฉะนั้นมันก็จะเริ่มต้นนะครับ ด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วของเครื่องบินนะ แล้วก็ค่อยๆร่วงลงมานะครับ เป็นเส้นแนวเส้นโค้งแบบนี้ โอเคไหมครับ นะ ก็จะมีความเร็วเป็นความเร็วในแนวแกน x เพราะว่าเครื่องบินนะครับ เราก็จะสนใจให้เครื่องบินวิ่งมาตามในแนวราบนะครับ อ่า อย่างที่บอกนะครับ ขณะปล่อยระเบิด เครื่องบินเร็วเท่าไหร่ ระเบิดก็จะเร็วเท่านั้น ไม่ใช่ระเบิดเร็วนะ ระเบิดมีความเร็วเท่ากับความเร็วของเครื่องบินนะครับ โอเคไหม อ่า สำคัญเลยก็คือเราต้องปล่อยก่อนตำแหน่งของเป้าหมายด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถคำนวณได้ แต่เราไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่นั้นมันจะมีความเร็วต้นที่อยู่ในแนวสัมผัส ซึ่งจะต้องใช้สองแนวแกนทั้ง x ทั้ง y นะครับ ประกอบกัน อ่า ปืนใหญ่จะยิงออกไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีความแรงมากน้อยแค่ไหน พลานุภาพมันสูงมากไหม ถ้ามันสูงมากมันก็จะมีแรงอัดที่เยอะนะครับ มันก็จะทำให้ความเร็วในการหลุดออกไปจากปลายปืนนะครับ ปลายกระบอกปืนของมันมีความเร็วที่สูงมากนะครับ ความเร็วยิ่ง ความเร็วต้นยิ่งสูง มันก็จะยิ่งไปไกลนะครับ แต่ว่าตอนใช้งานในการคำนวณ เราจะต้องมีการแยกเวกเตอร์ความเร็วต้น u ออกเป็นแกน x กับแกน y ก่อนนะครับ และต่อไปไอ้ที่มุมที่เราทำเอียงๆเนี่ยนะครับ มุมเนี้ยที่ปืนใหญ่ที่จะต้องยิงออกไปมุมนี้นะครับ มีผลไหม มีนะครับ ก็มุมเซตานี้ถ้าเราทดลองยิง สาม ครั้งด้วยกัน ด้วยความเร็วที่เท่ากันนะ กับเร็วต้น u นะครับ สองครั้งแรกที่ยิงทำมุม สามสิบ กับ หกสิบ ปรากฏว่ามันจะไปตกที่ตำแหน่งเดียวกันครับ มันอาจจะใช้เวลาในการตกไม่เท่ากัน แต่ตกที่ตำแหน่งเดียวกัน แต่พอเราลองยิงที่มุม สี่สิบห้า องศา มันจะไกลกว่าไอ้สองมุมเมื่อกี้ และไกลสุดด้วยนะครับ ซึ่งเราคำนวณได้ นะโอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มนะครับ เจาะรายละเอียดเรื่อยๆนะครับ วัตถุนะครับ ก็อาจจะเป็นคล้ายๆปืนใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นวัตถุที่วางอยู่บนพื้นแล้วก็เคลื่อนที่เองนะครับ เราเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์แบบวิถีโค้งด้วยนะครับ จากพื้นแล้วก็ร่วงลงสู่พื้นนะ ตัวแปรอะไรบ้างที่เราต้องการนะครับ มันก็จะมีตัวแปรที่เราเคยเห็นมาแล้วนะครับ ในตอนเทอมหนึ่ง เอส วาย เป็นการกระจัดในแนวแกน y ความเร็วต้นก็คือ uy ความเร็วปลาย vy ความเร่งในแนวดิ่งนะครับ ก็คือค่า g มีค่าเป็น สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองเสมอ ช่วงเวลาคือตัว t นะครับ แกน x ก็จะเป็น sx การกระจัด ux คือความเร็วต้น เราก็จะเห็นว่าในแนวดิ่งนั้นมีข้อมูลเยอะมาก แนวแกน x มีข้อมูลแค่นิดเดียวนะครับ เนื่องจากว่าความเร็วของวัตถุแนวแกน x มีค่าคงตัวตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะพูดต่อไปอ่ะ เรารู้ตัวแปรนะครับ ทบทวนกันมาแล้วเนาะ ทีนี้ไอ้เจ้าโปรเจกไทล์ของวัตถุนี้นะครับ มันโค้งได้ยังไงก็เพราะว่ามันมีแรงดึงดูดของโลกนะครับ กระทำนะ มันก็เคลื่อนที่มานะครับ ก็จะเกิดเงาในแนวแกน x กับเงาในแนวแกน y นะครับ สองมุมมอง โอเคนะครับ ฉะนั้นเงาของมันในแนวแกน y นะครับ มันก็จะเป็นระดับความสูง ส่วนแนวแกน x นะครับ มันก็เป็นระยะจากตำแหน่งเดิมที่มันอยู่นั่นเอง ก็คือการกระจัด เอส เอ็กซ์ นั่นเอง โอเคนะครับ มันโค้งได้เพราะว่ามีแรงดึงดูดของโลกนะครับ ดึงมันลงนะครับด้วยค่า g นั่นเอง โอเค เรารู้ค่า g แล้วเป็น สิบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราจะใช้งานนะครับ เราต้องแยกมันออกเป็นเวกเตอร์ ux uy นะครับ แล้วแต่ละตำแหน่งก็จะมีเวกเตอร์องค์ประกอบ ux uy ซึ่งถ้าเรารวมกันมันก็จะกลายเป็น u ตัวเดียว พอตำแหน่งถัดไปนะครับ ก็จะกลายเป็นความเร็วปลายณตำแหน่งต่างๆที่เราสนใจ ก็จะลองสร้างขึ้นมาสัก สามสี่ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งนี้ก็มีเหมือนกันความเร็วปลาย ความเร็วปลายแนวแกน x แกน y นะครับ ตำแหน่งนี้ล่ะ เป็นจุดสูงสุดนะครับ เราก็จะเห็นว่าความเร็วมันขึ้นไปสูงสุด สุดๆแล้วไปต่อไม่ได้ ฉะนั้นที่จุดสูงสุดความเร็วปลายในแนวแกน y มีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ แต่ว่าแกน x จะยังคงมีความเร็วต่อไป ซึ่งมีความเร็วคงตัวซะด้วยนะครับ พอถัดมาเราก็จะเห็นว่าความเร็วปลายแนวแกน y เปลี่ยนสลับทิศแล้วนะครับ อันนี้ชี้ขึ้นนะ อันนี้ชี้ลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นความเร็วปลายอีกตำแหน่งหนึ่งนะ มีทิศชี้ลงแล้วก็เป็นความเร็วปลายแนวแกน x มีทิศชี้ไปทางขวา ถ้าเรารวมสองความเร็วปลายนี้เราก็จะได้ความเร็วปลายในแนวสัมผัสนะครับ ในแต่ละตำแหน่งเลย ตำแหน่งนี้ก็มี อันนี้ก็มีแต่ว่าบังเอิญว่ามันอยู่แนวแกน x แกนเดียวนะครับ ความเร็วปลายตำแหน่งนี้ก็คือเป็นความเร็วแนวแกน x นั่นแหละ ซึ่งพอสังเกตดีๆ แนวแกน x เนี่ยนะครับ ความเร็วปลายเท่ากับ ux ใช่ไหม vx เท่ากับ ux vx เท่ากับ ux ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ซึ่งถูกพิสูจน์มาแล้วว่าในแนวแกน x นะครับ ความเร็วของมันเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าคงตัวตลอดการเคลื่อนที่เลยนะครับ ความเร็วที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยครับ คือความเร็วในแนวแกน y เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปแล้วช้าลงช้าลงจนกระทั่งหยุดนิ่งแล้วค่อยร่วงลงมาเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แบบนี้ โอเคนะ วิธีพิจารณานะครับในการทำการคำนวณจริงๆเนี่ยนะครับ ก็มักจะต้องแยกความเร็วต้นออกให้อยู่ในแนวแกน x แกน y อ่ะ แบบนี้อันนี้คือเวกเตอร์ความเร็วต้นตัวนี้นะ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยเขามักจะไม่บอกมา เขาก็บอกแค่ตัว u มานี่แหละ แล้วก็บอกมุมมา สมมุติว่ามุมมันทำมุมกับกับพื้นราบตรงนี้นะครับ เราก็ต้องแยกเวกเตอร์ออกให้อยู่ในแนวแกน x กับ y นะก็จะกลายเป็นเงานะครับ เราก็มองเงาของมัน ถ้ามีไฟฉายส่องตรงนี้ครับส่องไปนะครับ แล้วก็ส่องลงมาก็จะเห็นเป็นเงาถูกไหม เงาแกน x กับเงาแกน y นะครับ เกิดขึ้น มันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์องค์ประกอบในแนวแกน x กับ y พอแยกปั๊บ แยกล่างแล้วนะ แยกเงาบนล่างแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นอีกสองเวกเตอร์นะครับ ก็จะไม่มองเวกเตอร์ตัว u สีน้ำเงินนะ แต่เราสามารถหาค่ามันได้โดยการเอาเวกเตอร์ตัว u สีน้ำเงินขนาดของมันนะคูณด้วย cos เซตานะครับ ก็มองว่าไอ้ตัว u เนี่ยนะครับ มันตกทับลงมาทับเป็น cos นะครับ แต่ถ้าเปิดออกเป็น sin คูณตามหลังตัว u สีน้ำเงินนะ หรือว่าจะเป็นแบบใกล้มุมนะครับ ใกล้เป็น cos ไกลเป็น sin นะครับ เราอาจจะเคยเรียนมาอย่างนี้เนาะ ในแนวแกน y นะครับ ก็จะเป็น uy เท่ากับ u แล้วคูณด้วย sin เซตานะครับ อันนี้เป็นวิธีการแยกเวกเตอร์นะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการแยกเวกเตอร์แบบรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ไปตามดูคลิปของครูได้นะ เป็นการแยกเวกเตอร์นะครับ เป็นตรีโกณมิติพื้นฐานง่ายๆนะครับ โอเค นะครับ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องแยกเวกเตอร์ออกทีละแกน ซึ่งเราก็จะแยกซึ่งเราก็จะได้เป็น ux เท่ากับ u cos theta uy เท่ากับ u sin theta นะครับ ขั้นแรกนะ ขั้นถัดมานะครับ ก็อธิบายด้วยสมการ ถ้าเป็นแกน y โอ้ ก็จะมีสี่สมการนะครับ เป็นสมการในการเคลื่อนที่แนวตรงของแนวดิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วตอนเทอมหนึ่งนะครับ สี่สมการหลักนี้ ส่วนแนวแกน x นะครับ ก็บอกว่ามันไม่มีความเร่งความเร็วมันคงตัวตลอดนะครับ ก็ลองดูพิจารณาสมการนี้ดูนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีความเร่งใช่ไหมงั้นพจน์ข้างหลังนี้ก็จะไม่มี ก็จะเหลือแค่พจน์หน้า ซึ่งเป็นกรณีแกน x นะครับ มันก็จะห้อย x แทน ก็สอดคล้องกันนะครับว่าความเร็วต้นมีค่าเท่ากับความเร็วปลายนะ มันก็เลยเป็นความเร็วที่มีค่าคงตัวนั่นเองนะครับ เอาเวลาล่ะ เวลามันก็ต้องเท่ากัน เพราะว่าไอ้วัตถุก้อนเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวกัน เพียงแต่ว่าตอนเราอธิบายด้วยการคำนวณ เราแยกคิดแกนเฉยๆนะครับ ฉะนั้นตัวเชื่อมกันระหว่างข้อมูลแกน x กับแกน y ก็คือเวลานั่นเองนะครับ เป็นตัวเชื่อมทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกัน โอเคนะ ทีนี้มาดูที่ชีตเรานะครับ หน้านี้ทุกคนจดลงไปนะครับ พอชีตเราเราก็จะมาลงรายละเอียดนะครับ ก็แต่ละตำแหน่งมันจะมีปริมาณต่างๆนะครับ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เราครูก็จะยกตัวอย่าง สองสาม ตำแหน่งนะครับ โอเค มันจะเกิดการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อมีแรงดึงดูดเนาะ ก็จะมีความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดก็คือค่า g กดลงนะครับ ที่ตำแหน่ง A นะครับ วัตถุอะไรสักอย่างที่กำลังจะเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็จะมีความเร็วต้นในแนวสัมผัสโค้งๆเนี่ยนะครับ ซึ่งเราเอาไปคำนวณได้ยากนะ เป็นตัว ยู เอ นะครับ ต้องแยกเวกเตอร์ออกเป็น ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู วาย แบบนี้ พอตำแหน่ง B ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นความเร็วปลาย ณ ตำแหน่ง B เขาก็จะมีความเร็วปลายนะครับ ซึ่งแยกออกเป็น วี เอ็กซ์ วี วาย เหมือนกัน พอตำแหน่งถัดไปนะครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ B ก่อนนะครับ มันก็จะมีความสูงของมันนะครับ มีระยะการกระจัดของมันนะครับ ต่อมาเป็นตำแหน่ง C นะครับ ตำแหน่ง C ก็จะมีความเร็ว ยู เอ็กซ์ เอ่อ ความเร็ว วี เอ็กซ์ วี วาย เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้สูงสุด วี วาย เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะเหลือแค่ความเร็วแค่ตำแหน่งนี้ในแนวแกน x เท่านั้น มันก็จะมีความสูงของมันตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มีระยะการกระจัดแนวแกน x ของมัน พอถัดมาเป็นขาลงแล้วนะครับ ความเร็วปลายณตำแหน่ง D ก็แบ่งออกเป็น vx vy ได้เหมือนกัน มีความสูงของมันนะครับ มีระยะการกระจัดของมัน สุดท้ายขณะที่มันแตะพื้นนะครับ ก็จะมีความเร็วปลาย แล้วก็มีความเร็วปลายองค์ประกอบ x กับ y เหมือนกันเลยที่ตำแหน่ง E ทำมุมเซตาครับ ข้อสังเกตคือขนาดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อาจจะมีขนาดสัก ยี่สิบ นะครับ แต่ทิศทางมันชี้ไปอย่างเงี้ยนะ แต่อันเนี้ยมันทิศทางชี้ไปเอียงๆนะครับ ชี้ขึ้น แต่ขนาดของมันนะครับ จะมีค่าเท่ากัน ก็เป็น ยี่สิบ เหมือนกัน ดูเฉพาะตัวเลขนะ ที่ระดับความสูงเท่ากันนะครับ ก็จะให้ปริมาณต่างๆที่มีค่าเท่ากัน โอเคไหม งั้นตำแหน่ง B กับ D ถ้ามันสูงเท่ากันนะครับ ขนาดของความเร็วแนวแกน y จะเท่ากัน ความเร็วแนวแกน x ซึ่งมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ นะ ต่อไปเราก็มองแยกนะครับ มองเป็นเงาบ้างนี้ ดูแกน x นะครับ พอมองเงาแนวแกน x มันก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ต่างๆ นานาเกิดขึ้น ลืมบอกไปตำแหน่ง E สุดท้ายนะครับ มันมาอยู่ที่ระดับความสูงเดิม นั่นหมายความว่าความสูงของมันเป็นศูนย์นะครับ เอส วาย ก็มีค่าเป็นศูนย์นะ ข้อมูลแนวการกระจัดนะครับ ก็จะมีเป็น เอส เอ็กซ์ เหมือนกัน และเป็นการกระจัดสูงสุดด้วยในแนวแกน x นะครับ เป็น เอส เอ็กซ์ max โอเคนะ แยกมองนะครับ ข้อมูลแนวแกน x อย่างที่บอก ก็จะมีความเร็วต้นนะครับ ความเร็วปลายณตำแหน่งต่างๆ ซึ่งแกน x ความเร็วนะครับ ทุกๆจุดจะมีค่าคงตัวนะครับ มีค่าคงตัว แล้วมันก็จะได้การกระจัดเรื่อยๆแหละ ตามที่เราต้องการมาถึงตรงนี้ก็จะยาวเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ การกระจัดก็จะยาวมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเป็นการกระจัดที่สูงที่สุด ก็คือยาวไกลที่สุดนั่นเอง แต่พอมองแนวแกน y นะครับ มองแนวแกน y ก็จะเป็น uy เท่ากับ u sin theta นะ แรงกระจัดก็จะเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ เป็นขาขึ้น จนกระทั่งอยู่ที่จุดสูงสุด ซึ่งความเร็วปลายแนวแกน y เป็นศูนย์ พอขาลงนะครับ เอส วาย ก็จะลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งที่ระดับความสูงที่พื้นก็มีค่า เอส วาย เป็นค่าเป็นศูนย์นั่นเอง โอเคไหม ไอ้ตัวที่เป็นศูนย์เป็นศูนย์นี่แหละนะครับ เป็นข้อดีของเราที่เราจะเอาไปใช้ประกอบการพิจารณาทำโจทย์อ่ะ ไหนๆเราก็จะต้องแยกทีละแกนแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่า แกนแต่ละแกนมีข้อมูลมีปริมาณอะไรบ้าง เป็นแกนๆไป แกน x ก่อน แกน x ความเร็วคงที่นะครับ หรือว่าคงตัวตลอดเวลา ความเร็วต้นความเร็วปลายก็คือตัวเดิมครับ ux u ux vx มีค่าเท่ากันนะครับ แล้ว ux เราหาจากไหน เราก็ต้องหาจากความเร็วต้นที่เขาจะให้มานะครับ ก็หาจาก u cos theta อันนี้เป็นความสัมพันธ์ของตัวแปรนะ ยังไม่ใช่สมการที่จะใช้งาน สมการที่จะมาใช้งานก็จะเป็น sx เท่ากับ uxt น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ในแนวแกน x แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ ux คืออะไร ก็คือ u cos เนี่ยมาแทนค่าลงไปนะครับ ก็ได้คำตอบความสัมพันธ์ของมันแล้ว แต่ว่าแกน y นะครับ แกน y จะดื้อนิดนึงนะครับ มีปริมาณเยอะแยะ แกน y ความเร็วของมันนะครับ จะค่อยๆลดต่ำลง พอมันขึ้นไปนะครับ แล้วมันร่วงลงมาก็จะเร็วขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าความเร็วของมันไม่คงที่เลย แต่มีค่าความเร่ง g คงที่ตลอดเวลานะ ตำแหน่งนี้ความเร็วเป็นศูนย์ก็ตามนะครับ แต่ความเร่งก็เท่ากับค่า g เหมือนเดิม สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเคนะครับ อ่ะ uy ก็คือ u sin theta ตัวนี้ที่เราจะมาใช้งาน เพราะว่าสมการที่เราจะมาใช้นะครับ มันคือสี่สมการการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งพวกนี้ อ่ะ ที่เราเคยเจอหน้าเจอตากันมาตั้งแต่เทอมหนึ่งนะครับ โอเคนะ หน้านี้ทุกคนจดนะ มันก็คือหน้าเดียวกันนะในชีตนะครับ พอถัดมาพูดถึงเวลานะครับ เวลาทั้งสองแกนมีค่าเท่ากัน เพราะว่ามันเป็นวัตถุก้อนเดียวกัน แต่ว่าเราแยกมองเงามัน แกน x แกน y เฉยๆนะครับ เราก็เลยไม่ต้องแยกก็ได้เป็น tx ty อ่ะ ใช้ t ตัวเดียวไปเลยนะครับ โอเคนะ ถัดมานะครับ พูดถึงความเร็วต้นนะครับ ในกรณีที่เขาบอกความเร็วต้น u มาว่าเฮ้ยยิงออกมาด้วยความเร็วปืนใหญ่เงี้ยนะ ยิงออกมาด้วยความเร็วต้นเท่านี้อ่ะก็ดีไป แต่ถ้าเขาไม่บอกมา เขาบอกความเร็วในองค์ประกอบ y องค์ประกอบ x มา บอกมุมมานะครับ อย่างเงี้ย เราต้องหาความเร็วต้นได้เหมือนกัน ก็จะมีขาขึ้นนะครับ เป็นความเร็วต้น ความเร็วปลายก็จะเป็นขาลงนั่นเอง เราก็จะเห็นว่าถ้ามีมุมเนี่ย เราก็ใช้ความสัมพันธ์ทางตรีโกณมิติได้ แต่ถ้ามันไม่มีมุมนะครับ เราก็ต้องใช้สามเหลี่ยมพีทาโกรัสช่วย มองว่ามันเป็นความยาวนะครับ แต่จริงๆมันเป็นความเร็วนะ พิจารณาเหมือนกันได้นะ โอเคนะ ถ้าทราบมุมนะครับ มันก็จะได้เป็น ux นะ ux คือ r cos นะครับ โทษทีตรงนี้เป็น cos นะ cos เซตานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น u cos เซตานะครับ แต่ถ้าเราไม่ทราบมุมเซตาเลยนะครับ เราก็ใช้ความรู้ทางด้านพีทาโกรัสเนาะ รูปสามเหลี่ยม เราก็จะได้ว่า u กำลังสองมีค่าเท่ากับ ux กำลังสองบวก uy กำลังสอง อยากหา u เดียวก็ครอบรูทไป ขาลงบ้างนะครับ ขาลงก็จะเป็นความเร็วปลาย ณ ตำแหน่งที่โจทย์ต้องการหรือว่าเราสนใจ ก็จะมี vx vy เป็น v เป็นองค์ประกอบแนวแกน x y เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราทราบมุมเซตานะครับ vx นะครับ คือตัวนี้นะครับ อันนี้ปิดอีกแล้วนะครับ ต้องเป็น v cos เซตานะครับ ขออภัยที v cos เซตา vy ก็เป็น v sin เซตาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ทราบมุมเซตานะครับ เราก็ใช้พีทาโกรัสนะครับในการพิจารณา มันก็จะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็มองเป็นพีทาโกรัสได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็น v กำลังสองเท่ากับ vx กำลังสองบวก vy กำลังสอง เราต้องการแค่ v เดียวนะครับ ก็ครอบ square root เข้าไปนะเท่านี้นะครับ พูดถึงมุมนะครับแล้วถ้าเขาไม่บอกมุมมาอีกอะก็ต้องมาหามุมต่อนะครับ โอเค ความสัมพันธ์ของมุมเราก็จะเห็นว่าก็บรรทัดนี้ใช้ได้นะครับ ก็แน่นอนแหละนะครับ ต้องการทราบมุมนะครับ ไอความสัมพันธ์ที่มีมุมเกี่ยวข้องก็ใช้งานได้นะครับโอเค หรือนะครับ หรือโดยทั่วไปถ้าเราไม่ใช้ความสัมพันธ์นี้นะครับ เขาก็มักจะหาค่าจาก tan เซตานะครับ เพราะว่ามันสามารถเอาข้อมูลแกน y ตั้ง แล้วหารด้วยข้อมูลแกน x นะครับ มันก็จะได้ค่ามุมออกมา แล้ว tan เซตาอย่างนี้มันจะรู้มุมยังไงนะครับ ต้องเปลี่ยนสัญลักษณ์วิธีการเขียนใหม่ ก็จะเขียนแบบนี้ครับ มุมนี้ที่หาได้ก็หาได้จากอ่านว่า arc tan นะครับ uy ส่วนด้วย ux อาจจะไม่เข้าใจไปดูตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นนะครับ tan เซตามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสามนะครับ เราก็จะเขียนสัญลักษณ์ใหม่ได้เป็นเซตานะครับ เซตาที่อยู่ของ tan เนี่ยนะ ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ เซตามีค่าเท่ากับ arc tan หนึ่งส่วนรูทสาม มันหมายความว่ายังไงนะครับ ให้เราอ่านว่าอย่างนี้นะครับ คือให้อ่านว่าไอเซตาเนี่ยคือมุมอะไรที่ทำให้ค่า tan มีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม เราก็ไปดูตารางตรีโกณมิตินะครับ ซึ่งเราควรจะจำเราควรจะจำได้นะครับ มุมที่ทำให้ค่าแทนมีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสามก็คือมุมสามสิบองศานั่นเองเพราะว่า แทนสามสิบคือหนึ่งส่วนรูทสาม แต่ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งอะ แทนมุมอะไรที่ทำให้ค่าแทนเป็นหนึ่งครับก็คือมุมสี่สิบห้าเห็นไหม ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วตอนขาลงนะครับหามุมตอนขาลงบ้างนะครับเหมือนเดิมความสัมพันธ์พวกนี้นะครับ เราก็ไปใช้หามุมได้นะครับ ไม่ใช้แทนก็ได้นะ แต่โดยทั่วไปเขามักจะใช้แทนเซตาเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ข้อมูลแนวแกน y ตั้งหารด้วยข้อมูลแนวแกน x ก็จะเป็น แทนเซตานะครับ แทนเซตาหารด้วย vy เท่ากับ vy หารด้วย vx นะหรือว่า เซตามีค่าเท่ากับ arc tan vy หารด้วย vx นะครับ แล้วไอ้เจ้า arc tan เนี่ยย่อลงไปได้อีก อันนี้ก็อ่านว่า arc tan นะครับ ก็เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษเป็นตัวเลขยกกำลังลบหนึ่งแทน อ่านว่า arc tan เหมือนกัน นะครับแปลความหมายได้แบบนี้เหมือนกันเลย แต่ว่าสัญลักษณ์จะสั้นลง สั้นลงนิดนึง อย่าลืมตัวนี้เปลี่ยนนะครับเป็น cos theta นะ cos theta นะครับ เห็นนะครับ อันนี้จดนะครับเราก็พอจะรู้ รายละเอียดคร่าวๆแล้วนะของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ ไอ้พวกหน้านี้ครับหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้สำคัญ ไม่ค่อยมีความสำคัญในการหาเท่าไหร่นะครับเราจะชอบความสูงนะครับไกลเท่าไหร่ นะครับสูงแค่ไหนนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณนั้นมากกว่า เนาะแต่อันนี้ก็ต้องมีนะครับดูดูไว้ประกอบกัน เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติม อันนี้เป็นการขว้างวัตถุนะครับสมมุติว่า ถ้าเราขว้างวัตถุด้วยความเร็วต้นหลายๆครั้งนะครับพร้อมกันหรือว่าอาจจะสักสองครั้ง มันจะมีคู่มุมหนึ่ง ที่ทำให้มันไปได้ไกลเท่ากันนะครับคู่มุมนั้นนะถ้าบวกกันเป็นเก้าสิบองศานั่นเอง มันจะไปได้ไกลเท่ากันเช่นถ้ามุมสามสิบองศากับพื้นราบหกสิบองศากับพื้นราบ ใช้เวลาไม่เท่ากันหรอกนะครับอยู่ในอากาศแต่ว่าไปตกที่จุดเดียวกัน นะครับเป็นมุมอะไรก็ได้ที่รวมกันแล้วได้เก้าสิบองศา นะ อย่างเช่นหนึ่งกับแปดสิบเก้าเงี้ยนะครับได้เหมือนกันนะมันก็ตกที่เดียวกันนะตามทฤษฎี อันเนี้ยนะครับที่เราพูดกันมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่คิดแรงต้านอากาศนะ ซึ่งในชีวิตจริงมันจะมีนะครับตอนนี้มันเป็นแบบอุดมคติก็คือเป็นแบบ แบบ แบบอากาศที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นพื้นโลกของเราเป็นสุญญากาศ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ไม่มีโมเลกุลของอากาศต้านทาน นะ ที่เราเรียนคือเป็นแบบนี้นะ ยิงไปป้างนะครับ โค้งนะครับ แต่ความจริงนะครับ ความจริงมันมีอากาศต้านนะครับ มันจะหย่อน มันจะย้อยลงมานิดนึง ไม่ใช่หย่อน เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีความคลาดเคลื่อน อยู่พอสมควร นะ ซึ่งก็จะคำนวณนะครับ ยากขึ้นไปอีก แต่เราเรียนแบบนี้เนาะ ง่ายดีนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ถือว่าดูถูกนักเรียนเนาะ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เราก็จะเห็นว่าคู่มุมนะครับ ที่ไปได้ไกลเท่ากัน อย่างเช่น สามสิบ องศากับ หกสิบ องศา นะครับ แต่ถ้าเป็น สี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็เป็นคู่มุมของตัวมันเอง มันก็จะไปได้ไกลกว่าเพื่อนนะครับ เจ็ดสิบห้า มันก็จะคู่กับ สิบห้า องศา นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ทุกคนจดนะครับ ก็จดไม่เยอะไง มีเท่านี้เอง เติมลงไปนะครับ อาจจะออกข้อสอบก็ได้นะ เราจะสอบเก็บวิชานี้ด้วยนะครับ สิบ คะแนนเลยทีเดียว